สวัสดีครับท่านผู้ฟังดูยัง Channel ที่เคารพ วันนี้ดูยัง Channel มีเรื่องเล่า คนยังไม่ตายแต่ไปจุติในครรภ์หลานสาวและพญานาคแม่น้ำสงครามมาเล่าให้ฟังครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เขียนโดยราชรามัน และขอขอบคุณท่านผู้เขียนมาณที่นี้ ด้วยครับ เมื่อคราวที่หลวงปู่มั่นภูริทตฺโตท่านพักเจริญภาวนาอยู่ที่บ้านหนองผือนาในจังหวัดสกลนคร ได้มีอุบาสิกานุ่งขาวห่มขาวคนหนึ่งที่มีความเคารพเลื่อมใสในหลวงปู่มั่นเป็นอย่างมาก ได้มากราบนมัสการเล่าถวายเรื่องของตัวเองกับท่าน ทุกครั้งที่แกนั่งเจริญภาวนาตอนกลางคืนเมื่อจิตรวมกันเป็นหนึ่งลงสู่ความสงบปรากฏแต่ความสงบนิ่งอยู่เฉพาะเวลานั้น ทำให้มองเห็นกระแสจิตอันละเอียดยิ่งออกจากดวงจิตเป็นสายใยยาวเหยียดออกนอกกายนอกใจไปสู่ภายนอก ทำให้เกิดความสงสัยว่ากระแสจิตของตนเองไปที่ไหนกันแน่ จึงได้ตามไปดูว่ากระแสจิตนี้ขโมยส่งออกไปเมื่อไรส่งไปเกี่ยวข้องกับอะไรและส่งไปเพื่ออะไร พอตามกระแสจิตอันละเอียดนั้นไปก็ทราบชัดในทันทีว่า กระแสจิตของแกเริ่มไปจับจองที่เกิดเอาไว้ในท้องหลานสาวคนหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน ทั้งๆที่ตนเองก็ยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย เมื่อทราบเช่นนี้ก็เกิดความตกใจเลยต้องย้อนจิตกลับมาที่เดิมแล้วถอนจิตออกจากสมาธิ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาทำให้ตนเองเกิดความไม่สบายใจเลย จนต่อมาไม่นานหลานสาวคนที่กระแสจิตตนเองไปจับจองไว้เกิดตั้งครรภ์ได้ประมาณหนึ่งเดือนแล้ว พอตื่นเช้าก็รีบนำเรื่องมาเล่าถวายหลวงปู่ คำบอกเล่าของอุบาสิกาคนดังกล่าวทำให้ทั้งพระภิกษุและสามเณรต่างได้ยินกันอย่างทั่วถึงต่างก็งงไปตามๆกัน แต่ก็ไม่มีใครปริปากถามเพียงนั่งนิ่งคอยฟังคำอธิบายจากหลวงปู่มั่น ว่าท่านจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไร หลวงปู่นั่งฟังตั้งแต่ต้นจนจบด้วยความสงบท่านไม่ได้พูดอะไร ท่านนั่งนิ่งอยู่นานประมาณสองนาทีแล้วอธิบายธรรมแก่อุบาสิกาคนนั้นว่า เมื่อจิตรวมลงสู่ความสงบในคราวต่อไป ให้โยมตรวจดูกระแสจิตด้วยดี ถ้าเห็นกระแสจิตนั้นส่งออกไปภายนอกดังที่โยมว่านั้น ให้กำหนดจิตตัดกระแสนั้นให้ขาดด้วยปัญญา ถ้าหากกำหนดตัดขาดด้วยปัญญาจริงๆ ต่อไปกระแสนั้นจะไม่ปรากฏ แต่โยมต้องกำหนดดูกระแสจิตนั้นด้วยดีและกำหนดตัดขาดด้วยปัญญาจริงๆ อย่าทำเพียงสักแต่ว่าทำเท่านั้น เดี๋ยวเวลาตายจะได้ไปเกิดในท้องหลานสาวนะ จะหาว่าอาตมาไม่บอก นี่คือคำบอกของอาตมา จงจำให้ดี ถ้าโยมกำหนดตัดกระแสจิตนั้นไม่ขาด เวลาโยมตายต้องไปเกิดในท้องหลานสาวแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย พออุบาสิกาคนนั้นได้รับคำอธิบายแนะนำจากหลวงปู่แล้วกราบลากลับบ้าน หายหน้าไปประมาณสองวัน แกก็กลับมาหาหลวงปู่อีกด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่มีริ้วรอยของความวิตกแต่ประการใด ประมาณว่าสมประสงค์แล้วอะไรทำนองนั้น พอแกนั่งลงกราบหลวงปู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลวงปู่จึงได้ถามเป็นเชิงหยอกเล่นว่า เป็นอย่างไรบ้างล่ะโยม ห้ามอยู่หรือเปล่า หรือจะไปเกิดกับหลานสาว ทั้งที่ตัวเองยังไม่ตายนะ อุบาสิกาคนนั้นตอบว่า หลวงปู่เจ้าคะ โยมตัดขาดตั้งแต่คืนแรกแล้วเจ้าค่ะ คือพอจิตรวมสู่ความสงบสนิทแล้วกำหนดดู ก็เห็นเด่นชัดดังที่เคยเห็นมาแล้ว โยมก็เลยตัดด้วยปัญญาอย่างที่หลวงปู่สอนจนขาดกระเด็นออกไปเลย คืนนี้โยมกำหนดดูอีกอย่างละเอียดเพื่อความแน่ใจ ไม่ปรากฏมีอีก หายเงียบไปเลย วันนี้อยู่ไม่ได้จึงออกมาเล่าถวายให้หลวงปู่ฟัง นี่แหละคือความละเอียดของจิตจะทราบได้จากการภาวนาเท่านั้น วิธีอื่นไม่มีทางที่จะทราบได้ โยมเกือบเสียตัวให้กิเลสตัวนี้จับใส่ไปเกิดในท้องหลานสาวแบบไม่รู้สึกตัว แต่ยังดีภาวนารู้เรื่องของมันเสียก่อนแล้วรีบแก้ไขทันเหตุการณ์ ฝ่ายหลานสาว พออุบาสิกาท่านกระแสจิตขาดจากความสืบต่อ ก็แท้งในเวลาต่อมา อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาคที่วัดหนองผือนาใน คือในเช้าวันหนึ่งขณะที่หลวงปู่มั่นออกจากที่ภาวนาแล้วออกมาจากห้อง พอเจอหน้าพระเณรท่านก็ถามเลยโดยไม่มีใครเริ่มเรื่องก่อนว่า พากันไปดูสิใต้ถุนกุฏิเราเห็นรอยงูใหญ่ออกไปจากที่นั่นหรือเปล่า เมื่อคืนนี้พญานาคมาเยี่ยมมาฟังธรรม ก่อนจะไปเราบอกให้แสดงรอยไว้เพื่อเป็นเครื่องหมายให้พระเณรได้ดูกัน พระที่เข้าไปดูรอยงูใหญ่ใต้ถุนกุฏิต่างก็บอกท่านว่ามีรอยงู ตัวของมันคงใหญ่มากเลื้อยออกจากใต้ถุนท่านเข้าไปในป่าโน้น เมื่อมีโอกาสว่างๆพระเณรจะถามเรื่องพญานาคที่มาเยี่ยมมาฟังธรรม พวกเขามาแบบไหนมาอย่างไรมาในร่างของพญางูหรือมาในร่างแบบไหน หลวงปู่ท่านจะตอบว่าพวกนี้เอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ถ้ามาเพื่ออรรถเพื่อธรรมดังที่มาหาท่านก็มาในร่างของมนุษย์เป็นชั้นๆตามแต่ยศใครสูงหรือต่ำ ถ้าเป็นพญานาคก็จะมาในร่างของกษัตริย์มีบริวารห้อมล้อมมากกริยาอาการทั้งหมดเหมือนกริยาของกษัตริย์ทั้งสิ้น การสนทนาก็เหมือนพระสนทนากับกษัตริย์ใช้ราชาศัพท์กันเป็นพื้น บริวารที่ติดสอยห้อยตามมาด้วยก็เหมือนข้าราชการตามเสด็จพระมหากษัตริย์ต่างมีมารยาทเรียบร้อยสวยงามมีความเคารพกันเหมือนมนุษย์เรา ขณะที่นั่งฟังธรรมไม่มีใครแสดงกริยาอาการกระดุกกระดิกอันเป็นการแสดงออกซึ่งความรำคาญขณะสนทนาธรรมก็มีเฉพาะหัวหน้าเป็นผู้ทำหน้าที่แทนใครที่ไม่เข้าใจและสงสัยก็จะพูดกับหัวหน้า หัวหน้าก็จะเรียนนมัสการถามท่านแทน ท่านก็อธิบายให้ฟังตามข้อสงสัยจนเป็นที่เข้าใจแล้วก็พากันกราบนมัสการลากลับ หลวงปู่มั่นภูริทตเถระ ท่านพาหมู่คณะท่องเที่ยวธุดงค์หาสถานที่สงบสงัดเพื่อเจริญธรรม ไปแทบทุกหนทุกแห่งในแผ่นดินไทย ขอให้ที่นั่นมีป่าและภูเขาที่เต็มไปด้วยอันตรายไม่ว่าจะจากสัตว์ป่าหรือพวกภูตผีปีศาจรวมไปถึงความเร้นลับของป่า สำหรับหลวงปู่และคณะท่านจะถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดในการเจริญธรรม คราวหนึ่งท่านได้ย้อนกลับไปทางจังหวัดสกลนครท่องเที่ยวไปตามหมู่บ้านที่อยู่กลางป่าและตามกลางเขาลูกต่างๆอาทิที่อำเภอวาริชภูมิพังโคนวานรนิวาสอากาศอำนวยแล้วก็เลยไปเขตจังหวัดนครพนม ท่องเที่ยวไปตามแถบอำเภอศรีสงครามมีหมู่บ้านสามผงโนนแดงดงน้อยคำนกกกเป็นต้น หมู่บ้านป่าเหล่านี้เต็มไปด้วยไข้ป่าหรือมาลาเรียซึ่งใครเจอเข้าแล้วก็อยากที่จะหายได้ง่ายๆอย่างน้อยเป็นแรมปีหากไม่ตายก็ทรมาน หลวงปู่มั่นท่านได้จำพรรษาอยู่ที่หมู่บ้านสามผงนานถึงสามปี มีพระมรณภาพเพราะไข้ป่าหลายรูปเพราะไม่เคยชินกับป่าเขาเคยชินแต่อยู่กับทุ่งนาอย่างเช่นพระที่เป็นชาวอุบลร้อยเอ็ดมหาสารคามไปอยู่กับท่านแถบนั้นไม่ค่อยได้เพราะทนต่อไข้ป่าไม่ไหวต้องหลบออกไปจำพรรษาอยู่ตามหมู่บ้านที่เป็นทุ่งนาห่างจากป่าเขาพอสมควร ท่านเล่าว่าเวลาที่ท่านแสดงธรรมอบรมพระเณรในตอนกลางคืนที่หมู่บ้านสามผงจะมีพญานาคที่แถบลำน้ำสงครามซึ่งเป็นลำน้ำใหญ่และลึกถ้าเป็นฤดูน้ำหลากแม่น้ำสายนี้จะไหลเชี่ยวน่ากลัวมากแต่ถ้าเป็นฤดูแล้งน้ำก็จะแห้งบางแห่งสามารถเดินข้ามได้ แต่บางแห่งจะเป็นวังน้ำลึกมีหลืบถ้ำสลับซับซ้อนน่าหวั่นไหวมีปลาอาศัยอย่างชุกชุม บางแห่งเป็นวังต้องห้ามชาวบ้านไม่กล้าทอดแหหรือหาปลาแต่ประการใด แม่น้ำสงครามแถวสามผงคงมีวังน้ำลึกและมีถ้ำเป็นหลืบเป็นชั้นๆหลวงปู่ท่านเล่าว่าพญานาคแม่น้ำสงครามจะแอบมาฟังเทศน์แทบทุกคืนโดยเฉพาะวันพระจะมาทุกครั้งถ้าไม่มาตอนที่ท่านอบรมพระเณรก็จะมาตอนดึกขณะท่านเข้าที่ภาวนา คิดแล้ว พญานาคมีอยู่ทุกหนทุกแห่งในโลกไม่ว่าที่นั่นจะเป็นทะเลมหาสมุทรภูเขาลำน้ำสายต่างๆแม้แต่แหล่งน้ำต่างๆที่มีน้ำไหลอยู่ตลอดทั้งปี แต่ว่าเรามองไม่เห็นพวกเขาด้วยตาเนื้อ สำหรับผู้มีตาในหรือตาทิพย์คือผู้ทรงอภิญญาท่านย่อมมองเห็น อย่างพระอริยเจ้าต่างๆผู้มากไปด้วยมรรคผลปฏิปทาบารมี และนั่นก็คือเรื่องราวของคนยังไม่ตายแต่ไปจุติในครรภ์หลานสาวและพญานาคแม่น้ำสงคราม ที่เราหยิบยกนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังในวันนี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ